สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เลิกงาน มาดูค่ะมาดูเพราะว่าอากาศตอนนี้เย็นมากเลย ไม่ถึง10 องศาค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะมีเห็ด ยืนให้เราเก็บไหมไปดูกันนะคะเพื่อนเราจะกลับแล้ว เพื่อนเราจะกลับแล้วดู เราไม่เคยรู้ว่าตรงนี้มันมีเห็ดเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นเห็ดไหมคะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเห็ดก็ได้นะ เห็นใช่ไหมคะนั่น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  เห็ดเห็ดเห็ด นี่ค่ะ มีอย่างยาวเลยทีนี้ เพื่อนๆดู เก็บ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  จะรวบเยอะมันจะหักอะค่ะ มันเปราะ โอ้ยเสียดายจัง ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มาที่สว่างเราไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็แสดงว่าน่ากลัวอยู่ใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะ <laughs> นี่เพื่อนๆดูดิอู้ยตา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 ย พระเจ้าคุณทูลช่อง ใบไม้กับเห็ดนี่แยกกันไม่ออกเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูค่ะ เห็นอยู่ใช่ไหมคะว่ามันมืดแล้ว <laughs> มืดเร็วค่ะ อากาศวันนี้ไม่มีแดด มีตอนเช้า แล้วก็คืนนี้จะ4 องศา เห็ดก็จะเน่าได้นะคะ เห็ดเน่าค่ะ นี่เห็นไหม เห็ดเน่า เนี่ย เห็ดเน่า เพราะว่าความเย็น <sighs> มีอีกนะคะ มีอีกนะคะ เดี๋ยวเรามอง นี่จ้าเพื่อนๆ เนี่ยขาเขาโอ้โหงามมากเลยค่ะ ดู นี่ตรงนี้ก็มี อึ๊บ นี่ นี่เล็กๆก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เว้นไว้ก่อน เล็กๆเกิน นี่จ้า นี่จ้า นี่ค่ะ เพื่อนๆดูสิ โห เหลืองแบบนะ เพื่อนๆมาดูป่าแบบนี้นะ มันเคยขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันเคยขึ้นอยู่แต่ว่าโอ้โหน้อยอ่ะ เนี่ยน้อยน้อย เพราะเราเห็นดอกใหญ่อยู่แต่ก่อนนะ เพื่อนคะเราเห็นอยู่ นี่ค่ะ คือเขาจะดอกใหญ่แต่ว่าขาก็จะ สั้นนะ โอเคอยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ในดงแบบนี้เลยจ้า แล้วก็เห็น ตรงนี้อยู่เนี่ย มันมีอยู่ นี่ค่ะ โอเคเลยใช้ได้อยู่เลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่จ้า เก็บค่ะ มันอยู่ตรงเนิน เขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมีร่มเงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่เพื่อนๆดู <laughs> แอบอยู่ตรงนี้ ดูสิคะ จะแอบไปไหน นี่จ้า นี่จ้า มาเลย โอ้ ตรงนี้หลายดอกอยู่จ้านี่ นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ย ดอกน้อยเกิน ขออภัย เดี๋ยวน้อยเกินเราก็จะเหลือเขาไว้แล้วกัน กินดึงติดมือมาแล้ว นี่จ้า ดอกนี้โอเคอยู่ นี่ อันนี้โอเคอยู่ โอ้ ตรงนู้นหลายดอกเลย เดี๋ยว เพื่อนดูค่ะ เนินนี้เคยเก็บแบบ โกยแป๊บเดียวเต็มถุงเลยอะค่ะ มีปีเดียวแหละที่มันออกเยอะมากนะคะ นอกนั้นก็ไม่ออกอีกเลย เพิ่งจะได้เก็บปีนี้เนี่ย เดี๋ยวเก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับแล้วค่ะ เพราะว่า มันจะมืดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นเนินที่ เรียกว่ามีแสงสว่าง โอเคอยู่ค่ะ นี่จ้า เก็บต่อนะ จะให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้เนี่ยเป็นเห็ดพิษนะคะ เหมือนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาบุ๋มด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมคะ บุ๋มด้วย เราจับไปแล้ว เดี๋ยวเช็ดมือก่อน นี่จ้า เพื่อน โอ้ยนะ นี่ละของแท้เลยจ้า ไม่ใช่เห็ดพิษจ้า เราก็จะทำเห็ดหักทุกทีเลย นี่จ้า อุ้ยนะ นี่ดอกนี้ทำไมบูบี้อยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยนี่ เอาไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ งาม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 ค่ะงาม เพื่อนคะนี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ จะได้รีบกลับค่ะ ขายาวเชียว หักหมดเลย เก็บเห็ด มันติดก้านไม้ ไหนดี นี่ ตรงนี้ค่ะ โอ้เมื่อกี้เห็นดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะ ใครจะไปรู้ว่าตรงนี้มีเห็ดคะเนี่ย เพื่อนๆคะ เนี่ย ดูสิคะเห็ดแล้วเนี่ย เธอรอฉันใช่ไหม ตรงนี้ด้วยจ้า แต่ต้องเก็บแบบ ระวังระวังอุตส่าห์เจอ ค่ะ เพื่อนดู สิ เนาะ เดี๋ยวนะคะ เขาอาศัยต้นเฟิร์น ต้นเหมือนต้นผักกูดเนี่ยจ้ะที่ เป็นร่มเงาจ้ะเนี่ยโอ้โหดูสิคะเพื่อนๆ มีอีกไหมคะ ที่แอบแอบอ่ะ เพื่อนๆดูค่ะ เคยเห็นไหมคะ สีนี้ trattkantarell ค่ะ เนี่ยจ้า เพื่อนดู ไม่รู้เขาโดน แดดมากไปหรือว่ายังไง เราไม่แน่ใจ นี่ดอกหนึ่ง นี่ มันก็คือเห็ดทัด <laughs> ตรงนี้เราผ่านไปเนี่ย <laughs> สีเขาไปเหมือนใบไม้เลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันมีแต่หญ้าแห้งอะค่ะ เขาปรับตัวเข้ากับธรรมชาตินะเราคิดเอา นี่ค่ะเพื่อนๆ สารพัดสีเลยจ้า นี่สีดำจ้า สีดำ ดูดิ นี่ไง มันใช่ค่ะ trattkantarell นี่ค่ะ นี่จ้า นี่ นี่ มีตรงไหนอีก นี่ไง ใต้ใบ ใต้ใบเลยค่ะ อยู่ตรงไหนอีก มองหา มองหา ตรงนี้ นี่ค่ะ มันหลบอยู่ตรง โอ้ย นี่ค่ะ แต่ขอ <laughs> มันอยู่กับกอ ต้นผักกูด นะคะ นี่จ้า นี่ อยู่ตรงไหนอีก โอ้ยเพื่อนนะ ยังจะกลับแล้วนะ <laughs> เราเลยยังกลับไม่ได้เลยดูดิ โอ้ย เดี๋ยว เพื่อนๆดู ดูค่ะ ดู เรายังกลับไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน <laughs> ไหนนะเมื่อกี้กองไว้อยู่ นี่ กองอยู่นี้ เดี๋ยวนะ ขอกองไว้ตรงนี้ด้วย 3 กองแล้วเนี่ย โอ้ย เยอะอยู่นะคะ มันอยู่ตาม ซากของต้นประกูดเนี่ยค่ะ นี่เล็กอยู่ เอาไว้ก่อน นี่ใกล้ๆนี้มีดอกใหญ่ เอาลงมา อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆดู เห็ดอะไรคะ แอบ แล้วก็แปลงสีด้วยนะ เปลี่ยนสีตัวเองค่ะ หายจริงเลย ดู เพื่อนๆดูสิ ดูค่ะ ดู ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ย เธออย่าทำเขาขาหักสิจ๊ะ ดูสิ โทรศัพท์ก็ สั่นคลอนนะคะ ขออภัยจริง นี่จ้ะ เดี๋ยวนะ เราหาอีกนี่ มันมีจริงๆค่ะเพื่อนๆ เขาอยู่ในกอนี้จริงๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกอนี้จริงๆ เนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลย เพื่อนๆ เราจะกลับแล้ว เพื่อนๆ เราจะกลับแล้ว ดูดูดู ดูเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว เราจะกลับแล้วค่ะ ต้องรีบเก็บเลยอะ เราจะกลับแล้ว เราว่าอะไรเหลืองๆนะ แบบตกใจมากเลยอะ ไม่กล้าร้องดังค่ะ เพราะว่ามาเก็บคนเดียว เพื่อนๆดูสิ เราจะกลับแล้วนะ มีอีกไหม เราจะกลับแล้วนะ มีอีกไหม นี่ไง โอ้ย เราไม่เคยเจออะ เพื่อนๆคะ เราไม่เคยเจอแบบนี้อะ ตื่นเต้นมากเลยอะ นี่ค่ะ มีอีกไหมอ่ะ อุ้ยเราไม่เคยเจอเพื่อนๆคะนี่อีกดอกหนึ่งจ้า มีอีกไหมคะมองหาก่อน นี่ค่ะ เพื่อนๆคะมีอีกไหมนี่ นี่จ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้า อัศจรรย์เลยค่ะนี่เราไม่เคยเจอเห็ดเหลือง เพื่อน โอ้เพื่อนๆคะเราไม่เคยเจอจริงๆ โอ้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอค่ะ นี่จ้า วันนี้น่าจะประมาณ3 โลค่ะ